สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเอาผ้าไปปั่นกันนะคะ บรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกพอได้ลิ้นก็เอาผ้าไปปั่นเนี่ย อยู่หน้าปากซอยนะคะทุกคน นี่จะถึงแล้ว ปั่นอบลมร้อนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ออกมาข้างนอกก็ได้แล้วหนึ่งคลิปนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเป็นคลิป เอาผ้ามาปั่นนะคะ ปั่นลมร้อนแห้งเลยจ้ะทุกคนนี่ สำหรับช่วงหน้าฝนจังซี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว
ปวดท้องไปหาหมอ เขาฉีดยาต้องสามเข็ม
ตรวจสอบเครดิตของคุณ กรุณาเลือกบริการที่
65
เครื่องพร้อมใช้งาน
18
กรุณาเลือกระยะเวลาอบผ้าที่ท่านต้องการ โดยค่าบริการ กรุณาเลือกวิธีการชำระเงิน ตรวจสอบยอดเงิน
แต่ไม่ได้ทำ ตอนนั้นทำงานไง งานสังคมตอนนั้นน่ะ
ตรวจสอบความเรียบร้อย
จบรายการ
สวัสดีค่ะ กดหน้าจอเพื่อ
อันนี้ก็จะปั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไป ว่าจะเป็นคลิปอะไรกันดีนะคะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทุกๆ กำลังแรงใจเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน บรรยากาศหน้าฝนแบบนี้กะ อยู่ในเมืองกรุงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเอาผ้ามาปั่นอบแห้งใส่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ปั่นอบแห้ง พร้อมใส่เลยจ้ะพี่น้องทุกคน บ๊ายบายเด้อค่ะ